สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Siamthai Update อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์ครับ คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวต่างประเทศ คงจะเห็นผ่านๆแล้วนะครับว่าประเทศเวียดนามเขามีโครงการ Entertainment Complex มาแล้ว หลายคนออกมาบอกเลยว่าเห็นไหม เพราะประเทศไทยอ่ะช้าอยู่นั่นแหละ ตัดสินใจเลื่อนไปเลื่อนมา แล้วเดี๋ยวในอนาคตมันจะแพงขึ้นหรือเปล่า แล้วดูซิเขาอะไปถึงไหนแล้วทั้งๆที่เขาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์อะไร โอ้โห ไปกันใหญ่เลย อ่ะ วันนี้เรามา รำลึกกันอีกครั้งหนึ่ง การมีกับไม่มี Entertainment Complex นี่มันจะ ตายกันดิ้นทุรนทุรายกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วในนั้นมันแฝงด้วยอะไรกันบ้าง และถ้าเราช้าไปกว่าเขาเนี่ยเขาอยากไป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  ประเทศไทย อยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย จะตายไหมอ่ะวันนี้ขอต้อนรับคุณธนากรคมกฤสเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เลยตั้งหัวข้อไง รอวันฟื้นคาสิโน Never Die ไม่มีวันตาย แต่ว่ารอวันฟื้นหรือเปล่าอ่ะจริงๆแล้วมันรอวันฟื้นหรือเปล่าครับ
<laughs>
คุณคมกฤส
หมายถึงฟื้นฟื้นหมายถึงฟื้นแผน
ไอความคิดเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาอีก แล้วไอ้ถ้ามันถ้ามันจะมาอีกมันมาด้วยจุดประสงค์อะไร
ก็ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าทางฝ่ายการเมืองเขาก็ผลักดันถือว่าเขาผลักดันเรื่องนี้มาต่อเนื่องพอสมควรนะครับ อาจจะถือว่าเป็นการลงทุนเขาลงทุนลงแรงมาพอสมควรตั้งแต่ตั้งแต่สภาสภาสมัยที่แล้วใช่ไหมครับมาจนถึงสภาสมัยนี้นะครับแล้วก็รัฐบาลนี้ก็ก็เดินหน้าเต็มที่เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่าถ้า
อืม
ถ้าเหตุการณ์การเมืองมันมัน พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยเนี่ยนะครับโอกาสที่จะกลับมาผลักดันต่อนี่เป็นไปได้นะครับ
โฟกัสให้หน่อยไหมครับโฟกัสไปที่ถ้าพรรคการเมืองนี้เท่านั้นเขาก็จะดันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยม
ก็ก็น่าจะใช่ครับก็ก็เอ่อพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ยก็ประกาศเป็นเอ่อโครงการเรือธงโครงการหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นโครงการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจะมีการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็เขาก็เชื่อว่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะตอนนั้นเนี่ย
ี ก็ก็คือพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวเลยอย่างนี้ถูกไหมครับว่าก็ถ้า
ก็ต้องอย่างนั้นใช่ครับ
พรรคเดียวเลยนะโอเค
ฮะก็หลักๆหลักๆคือพรรคพรรคเพื่อไทยแหละครับนะฮะ
ครับผมแต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้นิ่งๆ
คือครั้งที่แล้วเนี่ยที่เขาถอดฮะ
ช่วงนี้นิ่งๆไปอาจจะเป็นเพราะว่าโดนกระหน่ำ summer sale หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขมรเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลายๆเรื่องก็เลยพักไปก่อนหรือเปล่า
ก็ใช่ คือก็ก็ก็น่าจะหลายเอ่อจริงๆหลักๆนี่มันอาจจะมาเรื่องของความความที่ยังไม่ไม่แน่นอนไม่ชัดเจนเรื่องของสถานภาพของนายกใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยก็ก็เขาก็คงอาจจะอยากจะรอดูเรื่องนี้ให้ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับว่า วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยท่านนายกจะจะต้องพ้นจากตำแหน่งหรือเปล่าใช่ไหมนะครับถ้าไม่พ้นจากตำแหน่งนะครับแล้ว รัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยยังคงอยู่เนี่ยนะครับก็ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเดินหน้าต่อนะครับแต่ถ้าท่านท่านนายกเกิดประสบอุบัติภัยทางการเมืองนะครับต้องพ้นตำแหน่งไปเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ เอ่อเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับพรรคเพื่อไทยยังจะเป็นพรรคแกนนำอยู่ไหมจะมีการเปลี่ยนมีการละลายอะไรกันใหม่ไหมนะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ นะฮะ
ครับ เราไปดูโปรเจกต์ของเวียดนามนะครับ ขอภาพ ขึ้นเลยนะครับ ก็เริ่มแล้ว ทีนี้ก็มีเสียงคนไทยด้วยกันเองแหละกันแน่กันแหน่ขอช่วยเอาข้างล่างบาร์ออกนิดนึงนะครับ เวียดนามแซงไทยอัดงบ หกจุดห้า หมื่นล้าน ผุดสถานบันเทิงครบวงจร ท้าชนมาเก๊าเวกัส ขอแผ่นต่อไปนะครับ เวียดนามมาแล้วนะ เวียดนามแซงไทยไปแล้วอ่าผมไม่แน่ใจจะอ่านถูกก็เปล่าแวนดอนโปรเจกต์นะครับ Entertainment Complex ใหญ่เบิ้มของเวียดนาม อนุญาตคนท้องถิ่นเข้าเสี่ยงโชค แผ่นต่อไปนะครับ อ่า เวียดนามทุ่มทุน เจ็ดจุดสาม หมื่นล้านผุด Entertainment Complex อ่ะคุณ ธนากรทราบเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับก็ก็ได้ยินข่าวครับแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามในรายละเอียดนะครับ
ครับแล้วคิดยังไงครับกับเรื่องนี้ว่ามาแล้วโอ้โหทำให้ดูสิทำไมช้าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนไทยกูว่ากันเอง ครับ
<laughs> คือเรื่องผมว่าเรื่องช้าเรื่องเร็วเนี่ยมัน มันไม่น่าจะเป็นตัวสาเหตุสำคัญนะครับว่าเราทำช้ากว่าเขาโดนเขาแซงหน้าไปเนี่ยเอ่อ เพราะว่า เอ่อจริงๆเนี่ยมันมันเรื่องสำคัญคือทำแล้วเนี่ยจะทำได้ดีไหม
อืม
นะทั้งดีในเชิงของของตัวกายภาพนะครับสถานท่องสถานที่อะไรทั้งหลายเนี่ยทำได้ดีไหม หรือว่าในแง่ของการตรวจสอบ นะครับให้กิจการมันได้มาตรฐานดีมีความไว้เนื้อเชื่อใจได้เนี่ย คือเรื่องนี้มันไม่จำเป็นต้องรีบอยู่แล้วนะครับคือไม่ต้องไปแข่งกับเขาในเรื่องของของว่าเขาเขามาก่อนเราจะตกขบวนไม่ไม่ไม่เกี่ยวละครับเพราะว่ามันก็มีทั้งเกิดดับอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วในวงการของ Entertainment Complex ที่จริงๆเราก็มีนัยยะหมายถึงการมีคาสิโนแหละครับใช่ไหมครับ
อืม
ลำพัง Entertainment Complex ที่ไม่มีคาสิโนเนี่ย ก็มีกันอยู่แล้วเยอะเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับนี่ไอ้ที่สำคัญที่เราเราจะไปเพ่งมองเขาเนี่ยก็คือเรื่องของเขามีคาสิโนแล้วเราไม่มี ใช่ไหมฮะนั้นประเด็นสำคัญคือทำเนี่ยมันทำด้วยความถึงพร้อมหรือเปล่าถ้าถึงพร้อมมั่นใจได้นะครับว่าว่าเออเอาอยู่ใช่ไหมฮะนะครับคือคือ ปัญหาสำคัญเนี่ยนะครับ เอ่อจะทำ คนต้องตอบอะไรหลายอย่างให้ได้นะโดยเฉพาะที่จะตอบความไม่ไม่ไว้วางใจของประชาชน
อืม
คือโจทย์นี่มันเป็นโจทย์ของทุกประเทศทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามสิงคโปร์ไม่ใช่ไม่โดนนะครับสิงคโปร์ก็มีฝ่ายค้านตอนที่คิดจะทำเนี่ยก็มีคนค้านเยอะ ไม่ต่างกับประเทศอื่นนะญี่ปุ่นก็มีนะครับก็โดนค้านทั้งนั้นแหละครับแต่ประเด็นสำคัญคือเมื่อถูกค้านแล้วเนี่ย เขาต้องไปทำการบ้านมาเพื่อจะหาทางมามาตอบเพื่อให้ฝ่ายที่คัดค้านเนี่ย เลิกค้านนะฮะหรือเสียงค้านมันน้อยลง อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ
ครับคราวที่แล้วเห็นว่าส่งรายชื่อ ไปแล้วก็มาเติมเพิ่มรายชื่อเข้าไปตอนตอนนี้กระบวนการถึงไหนแล้วครับผม
ก็ก็มีการมาต้องมาหาเพิ่มเนี่ยแหละครับก็น่าจะเอ่อน่าจะอีกไม่นานแหละครับเดี๋ยวเราก็จะได้น่าจะเอาเอาชื่อไปส่งให้ครบตามจำนวนแหละครับ
แล้วจะยื่นประมาณวันไหนครับ
อันนี้ยังครับมันต้องรอรอกระบวนการอีกอีกพอสมควรครับเพราะว่า เอ่อพอเราได้ชื่อครบนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะภายในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับน่าจะเราจะพยายามทำให้รายชื่อที่ขาดอยู่เนี่ยให้ครบนะครับหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของกกตครับกกตก็ต้องตรวจเอ่อน่าจะภายใน อีกหนึ่งเดือนนะครับไม่เกินไม่เกินนั้นกกตต้องตรวจตรวจความเรียบร้อยให้เสร็จนะครับแล้วเรื่องถึงจะส่งถึงถึงเอ่อสำนักงานเลขาธิการคณะมนตรีนะครับ มันโดยขั้นตอนของธุรการเนี่ยยังมีอีกหลายขั้นนะครับ
อืมสมมุตินะครับอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นทำให้รัฐบาลยุบสมมุตินะครับ เอ่อเลือกตั้งกันใหม่ จริงๆแล้วดีไหมครับ กับการที่เราไม่อยากจะมีครับ
คือคือเอาแน่นอนอยู่แล้วครับเอ่อถ้าถ้าเอ่อโครงการนี้ถูกถูกถอนออกไปนะครับแล้วไปเริ่มนะเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะครับคือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ฮะถามว่าทำไมประชาชนไม่ใช่ไม่ใช่แค่มูลนิธิ รณรงค์หยุดพนันนะครับที่เป็นเป็นผู้ค้านนะครับก็ประชาชนจำนวนมากเนี่ยค้านกันเยอะมากพอสมควรนะครับองค์กรภาคสังคมองค์กรภาคประชาชนเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวเสียงของประชาชนเองก็ตามนะครับเพราะว่าผลการสำรวจของ
อืมอืม
ของสำนักวิชาการหลายสำนักนะครับทั้งจุฬาทั้งนิด้าเนี่ยนะครับเอามาตรงกันไม่ใช่โพลนะครับคืออย่าไปตีความมันเป็นโพลโพลนั้นมันเป็นเพียงแค่การทำสำรวจความคิดเห็นนะซึ่งมีจะมีกลุ่มตัวอย่างเพียงแค่หลักร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นการสำรวจทางวิชาการเนี่ยอันนี้เขาสำรวจเป็นหลักเป็นเป็นพันเป็นหมื่นนะครับของของจุฬานะครับศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันเนี่ยเอ่อสำรวจแต่ละครั้งเนี่ยกลุ่มตัวอย่างนี่ใกล้เคียงหมื่นคนนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ตัวน้ำหนักของความน่าเชื่อถือมันมีสูงมาก และมีการสำรวจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ตัวเลขก็ยังชัดเจนครับว่าคนเกินครึ่งนะครับคนไทยมากกว่าครึ่งหนึ่งไม่เอาที่จะที่ที่ต้องการให้มีคาสิโนจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับเมื่อโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ไม่ต้องการ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยที่ที่ รัฐบาลนะครับถ้าจะมีการถอยเรื่องนี้ออกไปนะครับแล้วก็ถอนออกไปเลยเนี่ยเพื่อนำไปสู่การเกิดการศึกษาให้พร้อมนะครับไปทำกันบ้านมาใหม่เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือดันดันทุลังมามาทำในช่วงนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ถึงถึงรัฐบาลจะรอดจากการท่านนายกไม่ถูกปลดจากตำแหน่งนะครับแล้วกลับมาดำเนิน เอ่อดำเนินกิจการทางการเมืองได้ต่อเนี่ยนะครับเอาเรื่องนี้กลับเข้ามาก็ยังมีแรงแรงค้านเหมือนเดิมแหละครับเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรที่ดีกว่าเดิม
อืม ครับ
นะครับ
สถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชามันทำให้เราเห็นเรื่องอะไรมากขึ้นไหมครับอย่างเช่นแน่นอนเลยเส้นทางหล่อเลี้ยง ฮุนเซนเนี่ยมาจาก ปอยเปตกัมอะไรแบบเนี้ยคือมันเห็นชัดอะไรปรากฏการณ์ไหมครับอย่างหรือคนไทยใช้วิธีบินอ้อมไปกัมพูชาไปคือประเทศอื่นก่อนแล้วก็วกกลับเข้ากัมพูชาแล้วค่อยไปเล่นคาสิโน อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ไม่ใช้วิธีข้ามข้ามชายแดนไทยกัมพูชาละ
จะได้ไม่ได้
อ่ามันมันใช้วิธีไหนครับผมเห็นปรากฏการณ์ไหม
คือมันมันก็เห็นอยู่สองอย่างอย่างน้อยสองภาพใช่ไหมครับ คือภาพของคนอ่ะภาพของคนนักพนันที่อยากเล่นพนันนะครับแล้วถึงขนาดลงทุนยอมลงทุนลงแรงนะครับบินอ้อมไปเพื่อจะไปหาทางไปเข้าเล่นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นภาพหนึ่งที่เห็นว่าว่าเอ่อคนพวกนี้นะครับเขาก็ดูเหมือนจะจะขาดหายจากมันไม่ได้นะครับไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปว่ามีเป็นลักษณะของการเสพติดการพนันหรือเปล่านะครับถึงถึงยอมทำทุกอย่างเพื่อจะให้ได้เล่นพนัน
อืม
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแล้ว เอ่อจริงๆโดยหลักของมันเนี่ย เอ่อการเข้าถึงแหล่งพนันเนี่ย นะครับมันต้องทำให้เข้าถึงยากๆ เพราะฉะนั้นคนอยากจะเล่นก็ต้องเล่นต้องต้องยอมที่จะจ่ายในในราคาที่มากกว่าละนะครับอันนี้คือหลักสำคัญที่ที่อยากชี้ให้เห็นนะครับว่าถ้าอยากเล่นจริงนะครับก็ก็ต้องยอมลงทุนลงแรงแหล่งพนันไม่ควรจะอยู่ในสภาพที่เข้าถึงง่ายเกินไปนะครับคือยกตัวอย่างคล้ายๆเคสของกับของของเวียดนามนี่แหละครับเวียดนามก็ใช้แนวคิดนี้นะครับ
อืม
คือหนึ่งเอ่อณขณะนี้เวียดนามไม่ใช่ไม่มีคาสิโนใช่ไหมเขาก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะในประเทศของของเวียดนามเนี่ยมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเอ่อโดยส่วนใหญ่เขาไม่ให้คนเวียดนามเข้าเล่นนะครับเอ่อถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันมีอยู่ที่เดียวนะครับ ของเวียดนามที่เป็นคาสิโนที่ยอมให้คนเวียดนามเข้าเล่นซึ่งอยู่ชายแดนไกลมากนะครับ นะครับนี่คือหลักสำคัญคือแหล่งแหล่งการพนันเนี่ยมันต้องเข้าถึงยากๆไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไม่ไม่ใช่อยู่ในในกลางเมืองไม่ใช่มาอยู่ในเมืองท่องเที่ยวที่เข้าได้สะดวกอะไรจนเกินไปนะครับและเขาก็ชัดเจนว่าเขาก็กีดกันนะกลุ่มเป้าหมายเขาเนี่ยหลักๆเนี่ยเป็นคนต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยว
อืม
จะมีที่เป็นพื้นที่ที่ยอมให้คนเวียดนามเล่นเนี่ยมีที่เดียวใช่ไหมนะครับอันใหม่เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับถ้าที่ที่ที่เข้าใจว่าเขาอยู่ในแผนที่จะสร้างเนี่ยก็จะหลักคิดเดียวกันคือก็จะอยู่ในพื้นที่ที่ไกลมากพอสมควรนะครับมันคนเวียดนามจะไปเล่นก็ต้องลงทุนลงแรงไปอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับเอ่ออยากจะบอกว่าอันนี้นี่คือเรื่องของว่าเอ่อหลักสำคัญคือพนันต้องให้มันเข้าถึงยากๆนะให้เข้าถึงง่ายไม่ได้ให้มันอยู่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนไม่เป็นที่เป็นทางมาอยู่กลางเมืองกลางชุมชนเนี่ยยิ่งไม่ได้
อืม
นะครับเขาก็ต้องอยู่ไปอยู่ในจุดที่ที่เราล้อมคอกมาให้ให้เขาอยู่อันนี้อันที่หนึ่ง สองเนี่ยถามคุณคุณขจรศักดิ์ถามเรื่องว่าเออสถานการณ์อย่างเช่นเห็นภาพของปอยเป็ดเนี่ยมันเป็นภาพของอะไร
ครับ อืมอืมอืม
เราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่ามันเป็นภาพของการมี เอ่อเครือข่ายอาชญากรรมอยู่เบื้องหลัง ใช่ไหมครับเราเราเอ่อพูดถึงภาพคุณฮุนเซนเราก็มีความรู้สึกเขาไม่ใช่ภาพที่ที่ขาวอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่นักการเมืองที่ขาวใช่ไหมยิ่งยิ่งมีเอ่อกิจการหลายๆกิจการโดยเฉพาะยิ่งกิจการคาสิโนเนี่ยเป็นแบ็คด้วยเนี่ยอันนี้ยิ่งเรื่องที่ยิ่งเห็นว่ามันมีมันมีความเทาเข้ามาโยงกับการเมืองเยอะมากแล้วที่สำคัญมากนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจว่า
อืมอืมอืม ครับ
สิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ ในกิจการการพนันที่เป็นคาสิโนก็ตามหรือหรือเป็นคาสิโนออนไลน์ก็ตามเนี่ย มันมีความโยงใยอย่างชัดเจนของกระบวนการการหลอกลวง หรือที่เราเรียกสแกมเมอร์
โอ้
ใช่ไหมฮะเพราะมันกลายเป็นภาพเดียวกันนะครับว่าภาพของปอยเป็ดเนี่ยมีทั้งคาสิโนนะครับในอาคารเดียวกันมี
ครับ
มีเว็บพนันออนไลน์อยู่ด้วยนะครับและในในเครือข่ายเดียวกัน มีกระบวนการสแกมเมอร์อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นในภาพมันเห็นชัดเจนนะครับว่าว่าถ้า ไม่มีการบังคับใช้กฎหมายที่ดีพอ
อืม
มีการเอาหูเอานาเอาตาไปไล่มีการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มธุรกิจคาสิโนพวกนี้นะครับแล้วปิดหูปิดตานะครับ ปิดตาข้างหนึ่งมองอยู่ข้างเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้สูงว่ากิจการนี้จะเปิดมาโดยมีฐานอยู่เบื้องหลังคือเป็นกระบวนการของสแกมเมอร์
ก็คุณธนกิจกับ
มีกระบวนการอาชญากรรมอยู่เบื้องหลัง
คุณเอ่อคุณธนากรกำลังจะบอกว่าถ้าเราไม่มีคาสิโนมันจะทำให้สแกมเมอร์มันลดไปด้วยอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ฮะอย่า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 เอาเอามาเป็นเหตุเป็นผลกันคือเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยนะครับมันจะลดหรือไม่ลดมันอยู่ที่การปราบปรามมันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายอย่างแท้จริงของของภาครัฐนะครับแต่ถ้ามีคาสิโนเนี่ย
อ่า อืมอืม
คืออย่างนี้นะครับคาสิโนถูกกฎหมายที่ เกิดอยู่ในประเทศที่มีการบังคับใช้กฎหมายที่ย่อหย่อน
อืม
นะครับมีตัวระบบกฎหมายที่อ่อนแอ นะครับมีการคอร์รัปชันสูงเนี่ยมันจะกลายเป็นพื้นที่หากินของกระบวนการอาชญากรรม
อืม
เพราะมันเป็นพื้นที่ถูกกฎหมายใช่ไหมเขาไม่ต้องหลบซ่อนนะครับเขาก็เขาก็ใช้คาสิโนนั่นแหละเป็นหน้าฉากและทำอะไรที่ที่ผิดกฎหมายอยู่อยู่ใต้ดินแล้วก็มาใช้คาสิโนเป็นพื้นที่ฟอกเงิน
โอ้ ครับ อืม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  เอ่อ จาก การสู้รบไทยชายแดนเอ่อไทยกัมพูชานะครับ มันสรุปได้ไหมว่าจริงๆแล้วคนที่มันจะดิ้นตายเพราะว่าจะต้องเล่นให้ได้เนี่ยมันก็จะมีจำนวนหนึ่งที่มัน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 ไปห้ามเขาไม่ได้เป็นธรรมชาติของเขาไปแล้วหรือเปล่า
ครับ ก็ก็เป็นเป็น เป็นความต้องการความปรารถนาของเขาแหละครับแต่คนจำนวนนี้ไม่ได้ไม่ถือเป็นจำนวนที่เยอะมากอะไรอะไรมากมายนะครับก็ประมาณเท่าไหร่คนที่ชอบเล่นพนันบ่อนเนี่ย เข้าใจว่าอยู่เพียงแค่หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสามเปอร์เซ็นต์ของคนที่เป็นนักพนันทั้งหมดนะครับ คือคนเล่นพนันของของประเทศไทยเนี่ยมีคนที่เป็นกลุ่มกลุ่มเอ่อไปเล่นคาสิโนนะครับ ชายดงชายแดนหรือต่างประเทศเนี่ยแค่ตัวเล็กนิดเดียวนะครับเข้าใจว่าไม่ไม่กี่คน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มรายใหญ่ที่เราถึงขนาดต้องมาลงทุนอะไรเพื่อที่รองรับคนกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่
คุณธนากรได้ได้สำรวจหรือว่าได้คุยกับทางตำรวจหรือเจ้าหน้าที่บ้างไหมครับว่าเมื่อบ่อน ตามชายแดนไทยกัมพูชาถูกปิดเนี่ยปิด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 ไปเนี่ยบ่อนในในในเมืองมันเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าครับผม
อ๋อไม่ไม่ได้คุยแล้วครับไม่ไม่ได้คุยนะฮะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าก็ในเมื่อมันมันออกไปได้ทางเขมรไม่ไม่ไม่ได้ก็เลยผุดขึ้นเป็นไปได้ไหมครับผม
คือจริงๆจะผุดขึ้นง่ายหรือยากเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องเรื่องที่เขาเขาไม่สามารถจะไปชายแดนได้เนี่ยเอ่อ มันก็อาจจะเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแต่ผมว่าเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องของเหตุผลสำคัญเหตุผลหลักที่บ่อนเถื่อนในประเทศยังคงมีอยู่ได้เนี่ย นะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่ามันมีเรื่องของการปิดปากอะไรกันอยู่นะครับมันมีเรื่องของคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายหรือมันมีเรื่องของการเปิดไฟเขียวไฟแดงทางการเมืองอยู่นะครับที่ทำให้บ่อนพวกนี้ยังคงมีอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราเราเราบอกว่าเราต้องการให้บ่อน ในเมืองมันลดลงนะครับไม่ไม่สนใจว่าคนที่อยากไปเล่นคาสิโนชายแดนแล้วเล่นไม่ได้แล้วจะมาทำให้จะมาวิ่งเข้าหาบ่อนในเมืองเนี่ยนะครับคือถ้าตราบใดมันยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องคิดอื่นครับก็ต้องทำให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นจริง
อืม ครับเอ่อเป็นไปได้ไหมครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าสมมุตินะครับมีอุบัติเหตุแล้วก็มีการยุบการ ยุบรัฐบาลอะไรประมาณนี้เลือกตั้งกันใหม่พรรคใดก็ตามที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมากลับกลายเป็นว่าจะได้คะแนนลดลดลง จนกระทั่งไม่ควรเอามาเป็นจุดเอามาเป็นตัวขายอะ
ก็ จริงๆก็อยากท้าทายนะครับว่าถ้า ถ้าท่าน มีความเห็นดีเห็นงามกับเรื่องนี้จริงๆนะครับคิดว่ามันมันจะเป็นนโยบายพรรคเนี่ยก็ แถลงเป็นนโยบายพรรคในการหาเสียงเลือกตั้งเลยสิครับใช่ไหมนะครับว่าต้องการทำ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนแล้วก็เสนอเสนอโมเดลที่ชัดเจนในความคิดของท่านเลยนะครับว่าว่าท่านจะทำยังไง ใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ ว่าถ้าจะมีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยพรรคไหนที่ที่มีแนวคิดเรื่องนี้ก็ควรจะถูกท้าทายให้เสนอนะครับ เป็นแนวนโยบายของของพรรคออกมาอย่างชัดเจน แล้วก็หาเสียงเลยนะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง สอง ถ้าจะให้มันจบนะครับ ในคราวเดียวเนี่ยไหนๆก็เลือกตั้งกันแล้ว ลงทุนลงแรงเยอะเนี่ย ก็ให้ทำประชามติเลยก็ได้ครับ
โอ้ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งการหาเสียงใช่ไหมครับพรรคไหนอยากเอาคาสิโนก็หาเสียงดิมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะที่จะพูดคุยกับประชาชนใช่ไหมครับแล้วก็เสนอให้มีการทำทำประชามติซะเลย
ครับ ไม่ไม่ไม่
นะครับว่าคนไทยคิดยังไง
ไม่ใช่ว่าขึ้นมาเป็นรัฐบาลก่อนแล้วค่อยผุดโครงการนี้ขึ้นมาใช่ไหม
ได้ครับได้ไม่ใช่มาใช้ใช้อำนาจทางการเมืองที่มีพอตนได้ตัวเองได้เป็นรัฐบาลแล้วก็มาใช้ใช้เสียงข้างมากพยายามจะลากไปนะครับ
อือฮึ
อันนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่
อ่ะสุดท้ายหมดเวลาในช่วงที่เราสนทนากันแล้วอยากจะอัปเดตอะไรให้กับเราได้ทราบไหมครับเชิญครับ
คือคือจริงๆเนี่ยเรา เราอาจจะต้อง ช่วยกันติดตามสถานการณ์หน่อยละครับนะครับคือ เอ่ออย่างนี้ฮะ เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการนะครับว่าเอ่อการพนันแหล่งพนันทั้งหลายจะมีไม่ได้ในสังคมเราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ
อืมครับ
คือก็รู้อยู่ว่า เอ่อมันมีความต้องการของคนในสังคมนะครับในลักษณะหนึ่งที่ก็อยากจะมีกิจกรรมการพนันการเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับแต่ว่าเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับว่า เอ่อกิจการพนันเนี่ยมันต้องถูกกำกับดูแล ให้อยู่ในความพอเหมาะพอสมไม่เยอะไปไม่เข้าถึงง่ายเกินไปใช่ไหมครับไม่กระตุ้นยั่วยุไม่เอ่อ ไม่ เจาะจงไปหาคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กเยาวชนหรือผู้สูงอายุเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยดังนั้นพนันมันต้องถูกควบคุมนะครับมันเรื่องสำคัญคือถ้ารัฐบาลไหนจะมีนโยบายนะครับในการเพิ่มให้มีการพนันในสังคมเนี่ยเรื่องนี้มันต้องออกแบบ นะครับกระบวนการ ในการกำกับดูแลให้แข็งแรงนะครับคือมาทำแบบรีบๆร้อนๆเร็วๆแล้วจะรีบเอาเอาอ้างเอาเงินขึ้นมาก่อนเนี่ยโดยกระบวนการการกำกับดูแลเนี่ยนะครับไม่แข็งแรงเนี่ยอันนี้มันอันตรายคือจะใช้วิธีวิธีแบบเอายักษ์ปล่อยจากตะเกียงมาก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวมา มาตามจับที่หลังเนี่ยมันจะไม่ได้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องมันถึงต้องบอกว่าต้องเดินทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น ถ้าจะทำ <coughs> ศึกษา ความเป็นไปได้ซะก่อนให้ชัดเจนใช่ไหมเอาการเอาผลการศึกษามาคุยกับประชาชนก่อนว่าคิดยังไง แล้วค่อยมาออกตัวกฎหมายใช่ไหมฮะนะครับว่ากฎหมายจะเป็นกฎหมายยังไง และที่สำคัญที่สุดคือแล้วจะให้ใคร
อืม
เป็นผู้กำกับดูแลควบคุมเรื่องนี้ ใช่ไหมครับคือณขณะนี้เนี่ยเราไม่คิดเรื่องอื่นเลยนะครับเราคิดเพียงแค่ว่าจะเอาให้มีให้มีคาสิโนให้ได้โดยอย่างอื่นเราไม่ทำ ศึกษาก็ยังไม่ศึกษาใช่ไหมหน่วยงานที่มาดูแลก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นรูปอะไรให้ชัดเจนนะครับแล้วใช้วิธีการออกกฎหมายแบบง่ายๆ
ครับ
กะใช้เสียงข้างมากในสภาลากพาไปให้สำเร็จเนี่ยอันนี้มันมันเป็นการทำงานที่ข้ามขั้นและมันเป็นการทำงานแบบจะมีความอันตรายเกิดขึ้นกับสังคม นะครับเพราะเรื่องนี้บอกว่าไม่ได้ค้านว่าไม่ให้ทำแต่ถ้าจะทำคุณต้องมีความพร้อมที่มากพอถ้าคุณไม่พร้อมคุณทำไม่ได้เพราะมันมันมีผลกระทบต่อสังคม นะครับอันนี้อยากจะฝากเอาไว้ มันคล้ายๆกับเรื่องเรื่องโป๊กเกอร์นะครับคุณขจรศักดิ์
เออเรื่องโป๊กเกอร์อยู่ดีๆมันก็มาพุบเลยแซงโค้งเลยอ่า
อ่านี่แหละครับ คือโป๊กเกอร์เนี่ย ก็อยู่ในประเภทของการพนันที่สามารถจะขออนุญาตได้ ตั้งแต่ เก้าสิบ ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ตั้งแต่รัฐบาลในสมัยนั้นร่างพรบการพนัน สองสี่เจ็ดแปด ขึ้นมาเนี่ยนะครับใช่ไหมฮะแต่ว่าเอ่อและแต่ว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยในสมัยนู้นนะครับสมัยเมื่อหกสิบปีที่แล้วประมาณปีสอง สองห้าศูนย์หนึ่งถึงสองห้าศูนย์สามเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็มีแนวคิดว่าเฮ้ยโป๊กเกอร์มันเป็นการพนันที่ส่งผลกระทบสูง
กีฬา แต่ว่ามันเป็นกีฬาด้วยนะครับผมใช่ไหม
ใช่ไหม ดังนั้นต้อง freeze เอาไว้
เออ
ใช่ไหมฮะทีนี้อยู่ดีๆเนี่ยรัฐบาลนี้ก็มา มาอนุมัติปลดล็อกอย่างโดยที่ไม่มีเหตุมีผล
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้มันคือตัวประเด็นว่าเอ้ยเอ่ออยู่ดีๆก็ปลดล็อกมันออกมาแล้วในขณะที่เอ่อ <coughs> การ อะไรล่ะครับการ การอ้างว่าเป็นกีฬาก็ยังไม่มีมาตรการอะไรที่ชัดเจนว่าจะเป็นกีฬาในลักษณะไหนนะครับแล้วถ้าจะให้มันเป็นกีฬาจริงๆทำไมไม่ทำให้มันไม่ไม่มีข้อกำหนดที่ชัดเจนว่ามันต้องจากภายใต้การดูแลขององค์กรนั่นการกีฬาเท่านั้น
อืม อ๋อ
อยู่ดีปลดล็อกขึ้นมาให้ให้เป็นการพนัน ที่สามารถจะอนุญาตได้ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดโดยนายอำเภอโดยอะไรได้หมดเนี่ยอันนี้มันอยู่ดีก็ดูดูตีกินนะครับ ใช่ไหมเอากีฬามานำแต่อ้าวกลายเป็นปลดล็อกให้เล่นพนันได้
อืม
นะครับโดยที่สามารถจะอนุญาตได้ไม่ยาก
จริงๆแล้วโป๊กเกอร์ก็คือการพนันประเภทหนึ่งถูกไหมครับ
คือสามคืออย่างเงี้ยมันมันต้องแยกให้ชัดใช่ไหมฮะนะครับว่า
ครับ
<coughs> ว่าถ้าจะเป็นกีฬาหรือถ้าจะเป็นเกมเนี่ยเป็นการ์ดเกมเนี่ย กฎกติกามารยาทมันเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเป็นถ้าแต่ถ้ามันมีการจ่ายเงินวางเงินเดิมพันมีการเกทับกันมีการรับกันเนี่ยอันนี้มันเป็นพนันแน่นอนชัดเจน
อืม
ซึ่งกฎหมายใช่ไหมและเจตนารมณ์ของกระทรวงมหาดไทยเดิมมีอยู่แล้วว่าไม่ให้เล่น
อืม
เพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่เกิดผลเสียหายสูง
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ย อนุมัตินะครับให้โป๊กเกอร์สามารถที่จะจัด นะฮะ จัดแข่งขันเป็นการกีฬาได้แต่ปลดล็อก
อืม
ออกมาจากบัญชีของการพนันที่อนุญาต ให้อนุญาตได้
อืม
นะครับมันความความสมเหตุสมผลมันไม่ชัดเจนเรื่องนี้มีเงื่อนงำเยอะมากนะครับที่ต้องตรวจสอบ
จริงๆคุณคุณธนากรกำลังจะบอกว่าถ้าสมมตินะครับอันนี้ผมเสนอนะถ้าทำให้เหมือนกับกัญชาที่มันจะต้องเอ่อ มันไม่ใช่ปลดล็อกขนาดนั้นน่ะแต่ว่ามันจะต้องอยู่ในเงื่อนไข
คุณ เปรียบเทียบกับตัวนี้ด้วยฮะ คุณคุณจอศักดิ์เปรียบเทียบกับตัวนี้จะชัดกว่านะครับณขณะนี้เนี่ย
อืม
เขามีไพ่ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นกีฬา ไพ่เขาเรียกไพ่บริดจ์นะครับไพ่บริดจ์นะครับอ่าไพ่บริดจ์เนี่ยเล่นกันเป็นกีฬามีการจดทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นสมาคมนะครับมีชมรมบริดจ์เนี่ยอยู่ตามมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเยอะแยะไปมากมายนะครับเพราะว่าเขามีการแข่งขันเป็นอยู่ในกีฬามหาวิทยาลัย
อืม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 
ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยบริดจ์ถึงเป็นกีฬาได้ ถ้าเราบอกว่าเราเราก็ต้องการให้โป๊กให้โป๊กเกอร์เป็นกีฬาอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีหลักเกณฑ์ของเขาอยู่นะครับ
ครับ
ว่าจะเป็นกีฬามันต้องมีกฎกติกายังไงมีข้อห้ามอะไรที่จะไม่ต้องไม่ทำมันกลายเป็นการพนันและที่สำคัญมากนะครับคือการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย
อ่า
กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาแล้วนะครับว่ากีฬาชนิดไหนเนี่ยที่จะขึ้นขึ้นทะเบียนเป็นกีฬาเพื่อต้องการได้รับการดูแลนะครับภายใต้ การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย ต้องมีองค์กรกีฬานานาชาติให้การรับรอง
อ๋อ อ๋อฮะอ๋อฮะ ครับครับ
ใช่ไหมครับคือบริดจ์เนี่ยมีบริดจ์เนี่ยเขามีนะครับแต่ว่าโป๊กเกอร์เนี่ยไม่มีนะครับ ไอ โอ ซี หรือโอลิมปิกสากลไม่ให้การรับรอง
อ้าวเหรอ
นะ มนตรีซีเกมมนตรีเอเชียนเกมไม่ได้ให้การรับรองนะครับเพราะนั้นจะมาตั้งเป็นสมาคมกีฬาเนี่ยไม่ได้มันขัดกับ ขัดกับประกาศของการกีฬาแห่งประเทศไทย แต่อยู่ดีๆรัฐบาลนะครับซึ่งนั่งเป็นประธานบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยสองสองท่านนะครับคณะมนตรีนะครับท่านรองนายกคนหนึ่งแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับกลับใช้อำนาจบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยอนุมัติ ให้โป๊กเกอร์เป็นกีฬาได้ทั้งๆที่ขัดกับหลักหลักเกณฑ์ของของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ประกาศมาล่วงหน้าตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่ง นะครับอันนี้มันเป็นการใช้อำนาจทางการเมือง แล้วถ้าดูเส้นเวลานะครับคุณคุณกระจรศักดิ์
ครับ
ดูเส้นเวลาเนี่ยเราจะพบว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นการอนุมัติอย่างรีบร้อนเร่งรีบให้ทันเวลากับภาคเอกชนที่เขาประกาศจะจัดแข่งโป๊กเกอร์ในประเทศไทย
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบสาม กรกฎาคมบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยอนุมัติให้โป๊กเกอร์เป็นกีฬาได้อย่างขัดหลักเกณฑ์ของการกีฬาแห่งประเทศไทย สามสิบเอ็ด ใช่ไหมสามสิบ สามสิบกรกฎาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเซ็นอนุมัติปลดล็อกให้โป๊กเกอร์เป็นการพนันที่ขออนุญาตได้เวลามันต่างกันแค่อาทิตย์เดียว
อืม
และในขณะเดียวกันวันที่จริงๆวันที่สามสิบเนี่ยวันเดียวกับที่รัฐมนตรีมหาดไทยลงนามเนี่ยกลุ่มธุรกิจที่จะมาจัดโป๊กเกอร์เนี่ยแผนเดิมคือเขาจะจัดวันนั้นนะครับ
อืม
แต่พอ พอเอ่อ คำสั่งของกระทรวงมหาดไทยออกช้าเขาเลยต้องประกาศเลื่อนจัดออกไปอีกหนึ่งวัน
อืม
เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแทน
ครับ
มันดูมีภาพของการว่าการอนุมัติครั้งนี้เนี่ยเป็นการอนุมัติเพื่อเอกชนหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมฮะความโปร่งใสอันนี้มันเป็นประเด็นที่ต้องตรวจสอบ
ครับ ครับผมอ่าเราเริ่มเห็นชัดแล้ว แต่ที่สำคัญคือถ้าเรามีหลักมีแก่นไว้ก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะไม่โยกไปเอ็นมา อันนั้นน่าจะเป็น
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นรากของเรา ไว้
ใช่ฮะ
นะครับ เหมือนกับไก่ชน แล้วก็โอ้ยเยอะแยะเลย ถ้าไม่งั้นมันมันมันแต่ว่าอย่างที่คุณธนากรบอกคือ มันต้องมีกรอบให้ชัดก่อน แต่กรอบบางอย่าง
ใช่
มันเร่งเร่งเร่งโผล่ขึ้นมาอะไรแบบนี้อันนั้นน่าน่าน่าตกใจทีเดียวโอเควันนี้เราได้เราได้หัวข้อแง่คิดเพียบเลยในหัวข้อรอวันฟื้นคาสิโน Never Die มันไม่ตายหรอกแต่ว่ารอดูแล้วกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะขึ้นมาอีกแต่อย่างที่คุณธนากรบอกก็คือแน่จริงถ้าเลือกตั้งก็ประกาศลงไปในนโยบายพรรคตอนหาเสียงไปเลยสิอย่างนี้ถูกไหม
ครับ
โอเคชัดๆกันไปเลยขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวคืบหน้าอย่างไรรายการของเราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบและแขกรับเชิญท่านนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณคุณธนากรคมกฤสเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันวันนี้ผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์ต้องขอลาแล้วแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ